วันนั้นดูแล้วอากาศร้อนมาก พ่อพลายประตูผาท่านคงทำงานเหนื่อยแล้วหิวน้ำมาก ควานช้างก็เลยเปิดน้ำให้พ่อพลายประตูผากิน แล้วก็เอาน้ำรดตัวให้พ่อพลายประตูผา แล้วก็พาพ่อพลายประตูผาไปทำงานต่อ เห็นแบบนี้แล้วมันรู้สึกสงสารเหลือเกินครับ พ่อพลายศรีณรงค์ก็เช่นกัน ทำงานเหนื่อยแสนเหนื่อยอยู่แล้ว ก็ยังต้องมาแบกทางมะพร้าวไปกินเองอีกครับ ทุกคนลองดูอาหารของพ่อพลายศรีณรงค์สิครับ มีทั้งทางมะพร้าวต้นเต่าล้างต้นปาล์ม นี่คืออาหารหลักของพ่อพลายศรีณรงค์เลยครับ ต้องกินอยู่แบบนี้ทุกวันตั้งแต่มาเหยียบที่ศรีลังกา ผมสงสัยว่าประเทศศรีลังกาไม่มีผลไม้เลยเหรอครับ แล้วเงินที่พ่อพลายศรีณรงค์หาได้ไปไหนหมด ไม่เคยที่จะเอาเงินที่พ่อพลายศรีณรงค์หาได้ เอาเงินมาซื้อผลไม้ให้กับพ่อพลายศรีณรงค์กินเลย ซึ่งมันแย่มากเลยนะครับ ให้พ่อพลายศรีณรงค์หาเงินเลี้ยงทั้งพระทั้งควานช้าง แถมอาหารก็ไม่เคยให้พ่อพลายศรีณรงค์กินดีๆเลย ควานช้างก็อยู่ว่างๆแท้ๆ แทนที่จะแบกอาหารไปให้พ่อพลายศรีณรงค์กิน แต่กลับต้องให้พ่อพลายศรีณรงค์แบกไปกินเองอย่างนี้ ซึ่งมันแย่มากเลยครับ ไม่มีความเมตตาเลยครับ เห็นแล้วเหนื่อยใจจริงๆครับ
ตั้งแต่ผมทำเรื่องพ่อพลายทั้งสองมา ผมก็เพิ่งเห็นพ่อพลายประตูผาได้กินผลไม้ จากนักท่องเที่ยวก็วันนี้แหละครับ ทุกครั้งผมเห็นแต่พ่อพลายประตูผากินทางมะพร้าว ใบเต่าล้างใบขนุนต้นเต่าล้างต้นปาล์ม ผมเพิ่งเห็นพ่อพลายประตูผากินกล้วยก็วันนี้แหละครับ ต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะครับ ที่เอากล้วยให้พ่อพลายประตูผากิน และทุกครั้งผมก็เห็นพ่อพลายประตูผา ยืนตากแดดอยู่ทุกครั้งเลยครับ แล้วก็กินทางมะพร้าวอยู่ตลอดเลยครับ ทุกคนลองสังเกตดีๆสิครับ พ่อพลายประตูผาก็ทำงานเหนื่อยมากพอแล้ว ก็ยังต้องมายืนตากแดดกินทางมะพร้าวแบบนี้ สำหรับคนไทยเห็นช้างของเราเป็นแบบนี้ มันก็รู้สึกไม่สบายใจครับ ซึ่งนี่คือช้างพระราชทานนะครับ ซึ่งเป็นทูตสันถวไมตรี แต่ต้องมาตกระกำลำบาก ต้องมาใช้ชีวิตที่ทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างยาวนานในศรีลังกา เห็นแล้วมันรู้สึกแย่มากๆเลยครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆครับ มันรู้สึกสงสารเวทนามากครับ ชีวิตของพ่อพลายศรีณรงค์ควานช้างก็จะพาไปอาบน้ำ ที่มันเขียวสกปรก ทุกคนอย่าคิดว่าบ่อน้ำที่อยู่ข้างหลังพ่อพลายศรีณรงค์มันสะอาดนะครับ ซึ่งมันไม่สะอาดเลยนะครับ พอช้างหลายเชือกก็ต้องลงไปอาบ แล้วน้ำก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ ก็ใช้น้ำนั่นแหละครับ ที่ควานช้างให้พ่อพลายศรีณรงค์อาบ ซึ่งแบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยนะครับ แล้วควานช้างก็ใช้อะไรไม่รู้ เอามาขัดตัวของพ่อพลายศรีณรงค์ ซึ่งขัดแรงมากๆ ดูเนื้อตัวของพ่อพลายศรีณรงค์สิครับ มีแต่รอยแผลทั้งขาทั้งคอทั้งตัวเต็มไปหมดแล้วครับ ไม่มีการดูแลที่ดีการดูแลที่เหมาะสมเลยครับ ชีวิตของพ่อพลายศรีณรงค์ต้องทุกข์ทนทรมานอยู่อย่างนี้สารพัด พูดง่ายๆคือไม่มีความสุขเลยครับ ตั้งแต่มาอยู่ที่ศรีลังกาครับ ทุกวันทุกเวลาไม่เคยมีความสุขแม้แต่วันเดียวมีแต่ความทุกข์ครับ รัฐบาลก็ไม่เคยสนใจ ไม่เคยเข้ามาดูแลอะไรสักอย่างเลย ส่งพ่อพลายประตูผากับพ่อพลายศรีณรงค์มาอยู่ที่ศรีลังกา ก็ไม่เคยมาดูแลอะไรเลยครับ ทุกคนลองดูการล่ามโซ่ของพ่อพลายศรีณรงค์สิครับ คือโซ่ตรวนที่ขาสั้นมาก แล้วก็ผูกกับต้นไม้ไว้อีก พ่อพลายศรีณรงค์ขยับตัวไปไหนไม่ได้เลยครับ จะนั่งก็ไม่ได้จะนอนก็ไม่ได้ ต้องยืนแบบนี้อยู่ตลอดเวลา จะกินอะไรก็ลำบาก เพราะโซ่ตรวนมันสั้นมากๆครับ แบบนี้เขาเรียกว่าทรมานสัตว์ครับ ไม่มีความเมตตาต่อสัตว์เลยครับ ทุกเช้าควานช้างก็ต้องพาไปตามแหล่งท่องเที่ยว ไปอยู่ตามวัดบ้างตามที่ท่องเที่ยวต่างๆบ้าง เพื่อให้คนมาดูมาถ่ายรูปเพื่อเรียกเก็บเงิน เข้ากระเป๋าควานช้างกับพระในศรีลังกา ผมเห็นแบบนี้บ่อยมากครับ อยากรู้จริงๆว่าควานช้างกับพระไม่มีปัญญาหาเงินเลยเหรอ ถึงกับต้องให้ช้างหาเลี้ยงแบบนี้ เห็นแล้วรู้สึกเวทนามากครับ ท่านคงเบื่อคงเครียดแต่ก็ต้องทนต้องทำ เพราะต้องถูกบังคับทุกวัน กลางวันทำงานไม่พอ กลางคืนก็ต้องมาถือดอกไม้ไปไหว้อะไรก็ไม่รู้ ทำให้พ่อพายศรีณรงค์กลายเป็นตัวตลกของคนศรีลังกาเลยครับ ควานช้างกับพระศรีลังกาหรือคนศรีลังกา มองว่าช้างไทยของเราไม่มีศักดิ์ศรีเลยครับ หลังจากพ่อพายศรีณรงค์ทำงานเสร็จ กว่าจะเสร็จก็ดึกมาก พ่อพายศรีณรงค์แทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยครับ แถมยังต้องมาแบกทางมะพร้าวไปกินเองอีก ทั้งควานช้างก็อยู่หลายคนแต่กลับไม่ช่วยเลย นี่แหละครับคือพฤติกรรมของควานช้างกับพระในศรีลังกา ที่ทำกับพ่อพายประตูผาและพ่อพายศรีณรงค์ และช้างทุกเชือกในศรีลังกาก็เหมือนกัน ต้องทุกข์ทนทรมานไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลช่วยเหลือเลย นอกจากกลุ่มทวงคืนช้างไทยและประชาชน คนไทยทุกคนที่กำลังช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ แต่ประชาชนศรีลังกาเอง เคยออกมาช่วยเหลือแป๊บเดียวก็หายไป บางครั้งการเอาช้างมาทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมเลยจริงๆ ช้างทุกเชือกที่อยู่ในศรีลังกาเขาก็มีหัวใจเหมือนกัน เขาก็เจ็บปวดทุกข์ทนทรมานเหมือนกันกับคนครับ สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มทวงคืนช้างไทยทุกคน และประชาชนคนไทยทุกคน ที่ร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อจะพาพ่อพายทั้งสองกลับบ้านที่ประเทศไทย และช่วยกันปลดโซ่ตรวนช้างทุกเชือกที่อยู่ในศรีลังกา ให้พวกเขาได้รับอิสรภาพทุกเชือกครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ถ้าทุกคนดูคลิปจบแล้ว ฝากกดแชร์คลิปเป็นกระบอกเสียงให้กับพ่อพายทั้งสอง และช้างทุกเชือกที่อยู่ในศรีลังกาด้วยนะครับ แชร์ให้คนทั่วโลกได้รู้ ให้มาสะเทือนไปทั้งโลกเลยครับ ว่าพระกับควานช้างและคนศรีลังกา ไม่มีความเมตตาต่อช้างเลย แล้วก็เอาช้างมาหาเงินมาหาผลประโยชน์ครับ ขอบคุณครับ